สวัสดีค่ะทุกๆคน ฉันมีชื่อว่าชา ชาเป็นนักเล่านิทานค่ะ หากคุณพร้อมแล้ว ชาจะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังนะคะ และถ้าหากคุณถูกใจการเล่านิทานของชา กรุณาสนับสนุนด้วยการกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิทานอีสป เรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ กาลครั้งหนึ่งมีห่านตัวหนึ่งมีขนสีขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติ ได้มอบให้แก่มัน และเจ้าห่านก็คิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยงามที่สุดในฝูง เจ้าห่านเริ่มแยกตัวออกจากฝูง และว่ายน้ำตัวเดียว มันพยายามวางตัวให้งดงามและสง่างามที่สุด โดยการชูคอให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันคิดว่า ถ้ามันมีคอยาว จะทำให้มันงดงามราวกับหงส์ เจ้าห่านพยายามยืดคอของมันจนมันรู้สึกเจ็บไปหมด แต่มันก็ยังไม่ละความพยายาม จากนั้นมีกบตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมา และพูดขึ้นว่า ถึงเจ้าจะพยายามอย่างไร เจ้าก็ยังคงเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ เอาล่ะค่ะ เรื่องราวของนิทานอีสป เรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ นิทานทุกเรื่องมักจะมีข้อคิดบางอย่างให้กับเราอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่านิทานเรื่องนี้ พยายามที่จะบอกอะไรกับเรากันแน่ สำหรับชาแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้ชาได้รู้ว่า เราควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ และอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราตามคนอื่นค่ะ